เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม LOL อีกแล้วนะครับ ตัวละครที่ผมจะมาเล่นในวันนี้นะครับ นั่นก็คือน้อง yasuo นะครับ ลูกรักเบอร์2ของผม ก็นะเป็นตัวละครที่ มะเร็งตัวหนึ่งเลยนะครับ ถ้าเขาเกิดนะครับ แต่ถ้าไม่เกิดนี่คือผมบอกเลยยับแบบยูยี่อ่ะ แล้วเราโดนทมถุยแน่นอน ผมก็เลยไม่ค่อยได้หยิบมาเล่นสักเท่าไหร่เนาะ <laughs> ก็คือถ้าจะเก่งก็เก่งไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ เอาละไปชมเกมกันเลยดีกว่า Let's see go ตัวละครที่เจ สไลด์ไปติดกงอะไรเงี้ย <laughs> ของผมมีใครบ้างนะครับ มีโยลิก มีวอลลีแบร์นะครับ มี yasuo ก็คือผมเนาะ แล้วก็มีไคสะ AD แล้วก็มี sup เป็นลักนะครับ ฝั่งนู้นก็มีโยลิกโยลิกปะทะโยลิกว่ะเอาว่ะ แล้วก็มีเอ็กโคนะครับ ป่า ส่วน mid เขาจะเป็นเวก้านะครับ ส่วน AD ก็จะเป็นแคทเธอรีนกับ Seraphine
Is a leaf's only purpose to fall.
เล่น safe ค่อยๆเล่นละกัน อีกตัวหนึ่งนะ W2
Kill me? You can try. Virtue is no more than a luxury.
เดี๋ยวเขาสแปมใส่ creep อยู่นะ เป็นเอ็กโคเวล3 early gank ได้เนาะ คุมไหมเนี่ย
Never could stay in one place.
เยอะ หรือผมไม่ได้เล่นยาโอนานวะเนี่ยผมไม่ได้เล่นยาโอนานมากนะครับ
Forget who I am.
ไปก่อน เอารองเท้าก่อนแล้วกัน
A sword's poor company for a long road.
ถ้ามีอีกในก็น่าเอาอยู่
It's just death. Nothing serious.
Virtue is no more than a
ทำอะไรวะ แฟดเหมือนเขาเล่นไม่เป็นน่ะ
No one.
ตายอยู่ดีไม่เป็นไร เราหิวเองไงเนี่ย
Just looking for a road home.
ไม่โดนหน่อยเนาะ
Make it quick.
What are you doing?
No one is promised tomorrow.
อ๋อแต่เรามีแครี่สุดตึงอยู่ด้วยว่ะ
At peace with yourself. The road to ruin is shorter than you think.
กำลังคิดอยู่ว่าเราควรออกรูนคิงด้วยไหม น่าจะต้องออกแล้วเนี่ย
Your team has destroyed a turret.
แต่ออกอาจจะต้องออกกันเวทก่อนเพราะว่าเอ็กโคแบบโตอ่ะ
No cure for fools. Justice. That's a
อะไรก็น่าแต่เล่า
In the heart, not the name.
แฟด กลางแฟด เอ็กโคน่าจะอยู่แถวนี้เนี่ย
Virtue.
Dying's the easy.
อะไรอ่ะ
Dying's the easy.
ต้องค่อยๆเล่นแหละ คิดว่านะ
An enemy has been slain. Rampage. Your team has destroyed a turret.
What happened, bro? ต้องรุนคิงว่ะ ถ้าจะฆ่าไอ้ตัวเนี้ย
Just looking for
Unstoppable. Dominating. Dominating.
Nice. Good job.
Your team has destroyed a turret.
อย่าประมาทผมดิพี่ชาย โอ้มันก็ได้อยู่นะ ถ้ามันเกิดอะ
Just looking
Your team has destroyed a turret.
เดี๋ยวเราออกนี้ให้สุดไปเลยครับ ที่จริงออกเป็นวิดเอนก็ได้นะ มันก็ช่วยได้นะครับ อันนี้ผมกันเบิร์ดเฉยๆเผื่อ ยาวไอเอ็กโคมันแรงครับ อ้าว what ผมไม่รู้ว่ามีกี่คนไงฮะสองคน สามหมอ
Honor is in the heart, not the name.
อะไรวะเนี่ย คนมาอยู่กับผมหมดเลย
Some things never die.
ทำอะไรหนุ่ม GG
Dying's the easy part.
เสียดายว่ะ
Never could stay in one place.
เงย เฮ้ย มงไม่รู้เลยไหนฝั่งเราไหนฝั่งเขาอะ เฮ้ย ตัวมันเล็กเหรอผมแต่งไม่โดน
The leaf's only purpose to fall.
An enemy has been slain.
Virtue is nowhere else.
Your team has destroyed a turret. Legendary. Your team has destroyed a turret.
No more than
Legendary. Your team has destroyed an inhibitor.
เออ GG แล้วเพื่อน เอา ไม่เอาต่อ เอาตรงนี้น่าจะออก IE
Until the end.
ไม่เป็นไรผมนึกว่ามันจะจบแล้วก็เลยออกไปเติร์กมา จะได้แบบยืนชนให้ได้ แต่ว่า ตานี้ต่อให้ชนะมันก็กึ่งๆอ่ะ เพราะว่าฝั่งนู้นเขามิดเขาเล่นไม่เป็นอ่ะถูกปะ ที่จริงมันต้องไม่ออกแบบนี้ครับ ถ้า น้องเวก้าเขาตึงอ่ะ หมายถึงว่าเขาเล่นเป็นอ่ะ ผมอาจจะลำบากกว่านี้เยอะ
Blade never gets
Legendary.
โอ้
Legendary.
People keep running in
An enemy has been slain.
มันแทงได้อะถ้าออกบัตรเจออะ
Destroyed a turret.
เวลเราเยอะด้วย
Your team has destroyed an inhibitor.
เอา GG ในตัวคลิปนะครับอาจจะมีคำหยาบนะ ต้องขออภัยด้วยเด้อ อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับ มันเป็นอารมณ์เกมเนาะ อีกอย่างอาจจะเป็นที่สันดานผมด้วยนะครับ ขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าชอบฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ถึง5ไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ